เราก็นั่งไว้ แต่วันนี้มานั่งจม เอวกลมนะก็สมใจ บางคนไม่มีเงินและไม่มีตังค์นั่งดูบนปลายยางละมั่งก็ได้ ตาแดงละมันมุดสังแยวไก่โจดักหาแล้วและต้องติดตาย ขอบคุณนะครับแควนแควน ที่เหนียวแน่นละกันมากมายขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วย ที่ท่านช่วยอนุเคราะห์ให้ ผู้ใหญ่ ที่นี่ก็น้ำใจไมตรีดีก็จะตาย ผู้ใหญ่ร่ำรวยนะมานองอานาถเพราะเป็นเจ้าของลาดลาดไหนลาดไหนเจ้าของลาดละที่ไหนงามพลัดเพราะแกชื่อนัดก็ลาดนัดไง ผู้ใหญ่นัดไม่ใช่เจ้าของลาดชื่อแกงามพลาดอยากให้รู้หรือไม่ มารวมงานนะเจ้ากวนคุณ ขอบคุณขอบคุณและมาขอบใจ คนที่อยู่เดียวนะเดียวโดดหรือยังนะเป็นโสดละหากูไม่ได้ก็ไงท่านได้แควนกันจะคืนนี้ให้น้องให้ปีตั้งให้หญิงและชายหาเมียสักคนเลือกให้ดีเลือกให้ดีเป็นสามีเลือกให้ดีก็ได้ ผู้หญิงที่นั่งเอามือกอดอกนั้น ผมแนะนำทุกท่านว่าอย่าเอาไปได้ ทำไมไม่เอาล่ะผู้หญิงที่กอดอกพอปล่อยมือนมยานถึงใจพอกไง พอกไงถึงใจพอกไง หากแควนเลือกให้ดีนะเพราะผู้หญิงเปรียบเหมือนปลาหาง่ายจะตาย ง่ายจะตายหาง่ายจะตาย ผู้หญิงที่ไหนที่เปรียบเหมือนปลาที่มึงร้องบอกมาละเหมือนปลาที่ไหน มันเหมือนปลาจริงๆรู้ไหมล่ะผมจะบอกแล้วนะบอกให้เข้าใจ ถ้าแม่ไม้ปลาอะไรละนางเปรียบเหมือนปลาย่างเพราะมันหอมไกล หอมไกลอะนะมาหอมไกล ถ้าเมียเพื่อน หวันเทียงเปรียบเหมือนปลาดุกเลี้ยงควายชอดเราได้ เจ้าบ่อละเขารอยิง และยิงทิ้งยิงข้างใจ และเต้าสมมุติว่าน้องเมียบอกมาเสียเปรียบเหมือนปลาอะไรน้องเมียเปรียบอะไรละเปียกน้องเปรียบเหมือนปลาเงินปลาทองมันเกี่ยวอะไร ผู้น้องเมียเปรียบกับเหมือนปลาเงินปลาทองเพราะว่าได้แค่มองทำอะไรไม่ได้ อ๋อเออจริงทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเมียเราเองละน้องยาเปรียบเหมือนปลาราหมิ่นก็จะตาย มิลก็จะตาย คิดจะเลื่อนไหแต่ไม่รู้เลื่อนไปไหนเลื่อนก็ไม่ได้รักกันไว้เถิดและตูนวัวให้รักครอบครัวรักกันเอาไว้รักลูกรักเมียรักเสียไงตัวรักเมียรักผัวรักกันเก้าไว้รักแม่รักพ่อรักกันไว้เถิดจริงอ่ะนับประเจิด ในหัวใจวันนี้มาแล้ว ทำบุญ ให้คุณคุณนะมีสุขใจ ไปแล้วหนอที่วัดร่มเมืองเห็นพระนางวอนเหลืองอยู่ข้างคอกไก่ ก็ไก่นะมาก็ไก่ วัดร่มเมืองเคยไปหรือเปียก เคยเรียกจำชื่อได้ ไปแล้วคนไปกันลุยไปหาหลวงตุ้ยศักดิ์สิทธิ์จะตาย หลวงตุ้ยนี่แกศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่หิตศักดิ์สิทธิ์จะตาย ที่ผมพูดไม่ใช่หลอกกระแหลกนะ ไม่จอกแจกศักดิ์สิทธิ์เหลือหลาย สมัยยืนบาทตอนหัวเช้า ผมเคยเอาข้าวแล้วเคยเอามาใส่ ความศักดิ์สิทธิ์ผมเลยลองดูลองดูว่าแกนู้จะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน หัวเช้าผมหยบอยู่ที่ป่ากล้วย เห็นวอนหวยผมล่อคอไว้ พอผมล่อคอผมว่าตักอาแกหลวงตุยนั่นแน่ก็วิ่งไวไว เพราะตกใจที่ผมทักแกวันนี้ดวงแกขอบคุณเอาไว้ ลูกเณรในวัดร่มเมืองคนที่ห่มผ้าเหลืองร้องเพลงเพราะจะตาย ลูกเณรอะไรร้องเพลงแล้วคนดีพอพระเดินผ่านร้องทันทีร้องขึ้นมาไวๆไม่ใช่ไม่รู้เห็นหลวงปิตูลักฉันมามา เมื่อแรกคืนว่าเห็นถุงมามาตั้งกลางกุฏิ ถ้าหลวงพ่อเน้นจะรออยู่โรงครัวโอ้ จึงปลาว่าเพื่อกาน้ำร้อนรั่วทำไงดีเน้นกินดิบสิ คอยรองหลานได้บ้า
กูนุกีตายมาได้เนี่ยอยู่ปังห้ากูรบกับปอตาแล้วกูรบบานผ่อน
รอบเรื่องอะไรกับปอตา
ไม่รบเพื่อน